ครับก็นี่คือร้านซปเปอร์ไดร์แฟล็กชิปโซสาขาแรกในประเทศไทยเป็นที่ที่มีซุเปอร์ไดรครบชุดมากที่สุดที่เคยเห็นมาก่อนในประเทศไทยครับแล้วก็จะเป็น สาขาแรกของ8สาขาที่เราจะเปิดใน5ปีข้างหน้าครับเชิญแฟนซูบดายทุกท่านและผู้ที่ไม่เคยสัมผัสซูบร์ดายมาก่อนมาเลือกชมสุดท้ายที่ร้านซูบร์ดายได้นะครับ